ทำไมลูกมาดูดฝุ่นน่ะ
ฮะ
ทำไมมาดูดฝุ่น
อ๋ออันนี้ก็อยากดูเฉยๆนะแม่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยปกติไม่เห็นเคยทำเลย
อ๋อไม่มีอะไรก็วันนี้อยากให้บ้านมันสะอาดสะอาดเฉย
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวเย็นแล้ว
อร่อยมากเลยแม่มาเอาจานมาแม่มา เดี๋ยวผมล้างให้นะแม่แม่พักผ่อนเถอะ
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เปล่านี่แม่ผมก็อยากช่วยงานแม่
เศษนี่ลูกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรแม่ผมก็อยากทำในสิ่งที่ดีควรจะทำอ่ะ
แม้ว่ามันมีอะไรแหม่งๆแถวนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรแหม่งนั่นหรอแม่
นี่ทำการบ้านยัง
ครับผม
ให้อาหารไอ้ด่างยัง
เสร็จแล้ว
ซ้อมเปียโนไว้โชว์งานโรงเรียนหรือยัง
เรียบร้อย
ไอ้เศษเป็นอะไรของมันวะ
ร่างกายคนเราเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์หลายล้านตัว เป็นแหล่งรวมของแบคทีเรียเชื้อราแล้วก็โปรโตซัว เอาแม่
ทำไรอ่ะ
หนูก็อยากสอบติดหมออ่ะก็เลยอ่านเตรียมไว้หนูอยากให้แม่ภูมิใจอ่ะ
นี่แกเพิ่งอยู่ป.3 เองไม่ใช่เหรอ
อีกเดี๋ยวก็จะม.6 กันนะแม่หนูก็ต้องอ่านเตรียมไว้แต่เนิ่นๆสิ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มันแปลกขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ย
โอ้แม่ร้อนเนาะ อ๋อเนี่ยเหรอ ต้องไปสักมา เท่ไหม
เอางี้เองพอได้แล้วทำตัวแปลกๆมาทั้งวันเลยต้องการอะไรกันแน่วะ
โอ้ไม่มีอะไรก็อยากให้แม่มีความสุข นั่นเนี่ยผมก็เป็นเด็กดีมานานแล้วผมขอไป เที่ยวต่างจังหวัดไกลเอื้อได้ไหมอะ
ไม่
ทำไมอะ
แม่ไม่ชอบขี้หน้าเอื้อมัน
โอ้ย ที่ผ่านมาทำไปทำไมวะ